ตั้ง
ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอามาเล่ลอยนะครับเนาะ นี่ครับ สุดสาครครับ นกเพิ่นว่าสิเปิดแบ่งครับพี่น้อง ก็เลยเอามาจดคู่ให้เบิ่งนะครับเนาะ
คู่หลายคู่หลาย คู่หลายดิ แลนพร้อมดิ ยังย่านนกไงยังย่านอยู่6 เดือน7 เดือนนี่ละ สิฝึกอยู่คันบ่นั่น มันจะตีเขาเด้ใจมัน คู่หลายคู่หลาย ผ่านเขาไปบอกเลยนกตัวนี้ผ่าน เสียโลน อ้วน เอาไปนี่นะ เก่ง ตายยากเนี่ย
คู่หลายครับพี่น้องตัวนี้ เป็นมาเล่ลอยเนาะครับเนาะเสียง ตามคลิปเนาะครับ เดี๋ยวผมสิเอาไปให้เบิ่งเสียงการเรียกเนาะครับเนาะ
ไปไกลก็บ่ตื่นหรอกครับมันเดินแล้ว
ตัวนี้ย้ำเป็นนกพร้อมฝึกนะครับเนาะ ก็ลงดินก็มีขันแน่ล่ะครับ เราต้องเอาไปลากเอาไปฝึกเอาเองเนาะครับเนาะ ครับสิเป็นสายมาเลร้อยครับผม ครับจังหวะขันเรียกก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง
หมุนมาเพียง
นี่นะครับเนาะก็สิประมาณนี้ครับผม ครับเบิ่ง รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ ครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งอยู่พุ่น
มีคารมมีคารม
มีแค่ลมครับ แต่ว่าก็คู่หลายครับพี่น้อง
สมันก็ได้การแล้ว
อันนี้ก็
กำลังผูกขามันเจ็บขาแน่บอกเข้าไป
ผู้ใด สนใจก็ทักมาเด้อครับเด้อพี่น้อง ทางเบอร์โทรศัพท์ 0803427901 ครับผม โทรมาสอบถามราคาได้เลยครับผม ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ